เอาอุ้งอิงออกแล้ว งามพี่ตามเขาจองน้องทาง นำเงาก็คอยปกป้องของทางเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังดวงจิตปลีเพื่อนตากลมเจ้าคงเหมือนดังคนดี สบตาเหมือนดังภาพอิดฟางเลือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแรงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณค่าแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า กันดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณค่าแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในได้เลยตอนนี้ ได้เวลาที่ทีมงานของเราสิเปิดทำการแสดงตอนนี้ อุ๋งอิ๋งออกแล้ว ห่วย
คือบอกคือแง่ บอกคือแง่ออก บอกคือแง่ออกหูแม่
มันว่าเป็นแง่ ไปไหนนะ อุ้งอิงออกแล้วพี่น้องเป้าออกมาเด้อนะครับตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
ครับสวัสดีครับ
อ่ะคำบอกเอาไปต่อตอนนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนผู้ให้การสนับสนุนไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่
ครับ
ไปที่มองได้ก็แจกบองหันแต่วันนี้เรามีทั้งแจกและเราไม่ได้ขาย
ใช่ ใช่
แต่มาให้พี่น้องได้ซื้อ
นั่นแหละครับ
ครับผมไม่ได้ขายเด้แต่มาให้พี่น้องได้ซื้อ
ไม่ได้ขาย ฟัง
กับสบู่สมุนไพรอิงออนปกติ1ก้อนอยู่ที่ราคา 38-40 บาท3ก้อนบวกก้อนน้อยๆอีก3ก้อนนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา150 บาทแต่วันนี้เรามาฝากให้กับท่านเพียง1ชุดในราคา100 บาท50 คน50 ท่าน50 ชุดเท่านั้นที่จะได้ไปหมดแล้วหมดเลย
เจ๊ปอขึ้นมาหาผมหน่อยเจ๊ปอขึ้นมาบนเวทีแป๊บนึง
ไม่ได้นำมาขาย
แม่นครับ
นำไม่พี่น้องได้ซื้อ50 ท่านเท่านั้นครับพี่น้องครับส่วนบนเวทีเอาคำมอดเอาอุ้งอิงมอนอิงมาไหมลูกแจกมาทีนี้เอาคำมอดฝากผลงานเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้รวยๆขอให้สวยๆยิ่งๆขึ้นเด้อผู้ให้มากนึงขอให้ได้ขึ้นร้อยล้านพันล้านนะครับ เอาแจกสบู่สมุนไพรยิงออนกันพี่น้องลองทดลองใส่ลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อถ้าดูแล้วมันหอมมันหอมฟองสบู่หลายเอามาคือเป็นตาไส้ดีแต่ว่าสันลองเบิ่งนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา150 บาทแต่วันนี้มาในราคาเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อแต่หมดเลยพี่น้อง50 คน50 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไป มาไอ้หมออิงมาแจกซอยพ่อให้ลูก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแฟนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณี หลั่งไหล คำขาวฝากน้ำคำหวานไว้ โปรดเป็นแรงใจยาม เรื่อยไป เหมือนเลยสบู่ ผู้ใดผู้ว่าครับ
FC ฝากมาให้จำ
มีจำนวนจำกัด ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คนไทยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณพี่น้องนะครับ เดินเข้าสู่ภายในนะครับ รีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ได้ตอนนี้นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตพี่น้องเดินนะครับ ด้านหลังเวทีหลายท่านเอาเวทีเห็นว่าท่านแล้วติเวทีเราเสร็จตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือระบบจอ LED เพราะว่าฉากข้างหลังพี่น้องเคยเห็นนะครับ จะเป็นจอทั้งหมดนะครับ รถของเขาลงช่องตะโกหมู่บ้านนี่นะครับช่วงไหลลงมันลากเกียร์ต่อจากรถพ่วง
รถดินแดง
รถดินแดงนะครับลงเขาช่องโกปรากฏว่าพ่อซับเข่าเกียร์ซี แท่นคัดระเบิดพี่น้อง ระเบิดเลยนะครับ ระเบิดตึ้มเลย ใหม่เมดนะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้เฮาก็ขับรถมานี่เกือบสิอายุไปทางเขาแล้ว เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขตั้งแต่เมื่อวานนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางมาก็จะถึง แต่ว่าเราขออนุญาตขอโทษพี่น้อง คือความสวยงามในส่วนนี้เอาไว้เบิ่งผลงานการแสดงเบิ่งระบบแสงเสียงดีก่อนเนาะนะครับ แสงกับเสียงและผลงานการแสดง เอาลูกๆเตรียมตัวนะครับ เอาพี่ไดมอนด์มา พาพี่น้องเฮาร้องเพลงกันต่อสักก่อนเนาะนะครับ ช่วงนี้ก่อนที่บนเวทีขออนุญาตทางด้านทีมงานก่อนนะครับทีมงานผู้จัดด้านบนเรายังเซตไม่เสร็จนะครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อันแนวบังอายว่าแม่นแนวอื่นดอกครับ นอกจากจออ่ะพี่ไดมอนด์มา เพลงฮักลาหน้าพ่อใสไม่อยู่ตรงนั้นลูกไม่อยู่ที่กล่อง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ